สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบก่อนชก ในรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 ที่จะมาถึงนี้ครับคู่มวยก็ถ่ายทอดสดเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเช่นเคย คู่ที่ 1 นี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าสอนธนงรถสวยจ่าเจตจะพบกับจีรวัฒน์สราชภูมิคู่นี้ชกกัน 102 ปอนด์มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วที่เวทีอ้อมน้อย กรรมการชูมือให้เจ้าสอนธนงรถสวยจ่าเจตนี้ ชนะ แต่พี่เลี้ยง ของเจ้าจีรวัฒน์สราชภูมินี้ขอดูใบคะแนนปรากฏว่าใบคะแนนนี้คะแนนออกมาให้เสมอกัน คู่นี้กรรมการจึงชูให้เสมอกันเจอกันวันนี้เป็นการล้างตา ผมยังดูว่าเจ้าสอนธนงรถสวยจ่าเจตนี้ น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธที่หลากหลาย เข่าขวางหน้าดันหน้าดันแทงเสียบเข่าขวางค้ำคาคอยเก็บคอยกันคอยโต้นี้น่าจะเอาชนะเจ้าจีรวัฒน์สราชภูมิที่ดูว่าเป็นมวย เข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งลูกบูลูกสู้นี้ดี เดินจับปั้มตีขวาล็อกล็อกรัดมัดตี แต่ดูว่าปลายๆนี้มียุบมีย่น และดูว่าตัวเล็กกว่าคู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าสอนธนงรถสวยจ่าเจตนี้น่าจะเอาชนะได้ในเที่ยวนี้ คู่ที่ 2 ของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้าไกรทองพียูผ้าใบจะพบกับ เพชรยุทธนุปานบุรีคู่นี้ชกกัน 122 ปอนด์มวยคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าไกรทองพียูผ้าใบดูว่าเป็นมวย อาวุธครบเครื่องหลากหลายลูกหนักลูกแรงลูกบูลูกสู้เข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งมีหมัดมีศอกอาวุธหลากหลาย น่าจะเอาชนะเจ้าเพชรยุทธ นุปานบุรีที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือจังหวะเตะต่อยอาวุธก็คล้ายๆกันแต่ดูว่า น่าจะแพ้ลูกเข่า ปั้มตีของเจ้าไกรทองพียูผ้าใบจึงให้เจ้าไกรทองน่าจะเอาชนะได้ คู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนจะพบกับ เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่คู่นี้ชกกัน 112 ปอนด์ มวยคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนดูว่าเพิ่งจะได้ที่ 3 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 มาหมาดๆวันนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่องคอยเก็บคอยกันคอยโต้เข่าขวางหน้าดันหน้าดันแทงเข่าขวางค้ำคา ไล่ลูกไล่แขน มีหมัดมีศอกเสริมน่าจะเอาชนะเจ้าเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่ดูว่าเป็นมวย เข่าล็อกลัดมาตีแข็งแรงแข็งแกร่งลูกบูลูกสู้เดินปั้มตีล็อกตีแต่ดูว่าอาวุธนี้ยังไม่หลากหลายพอน่าจะ เข้าไม่ติดเจ้าโชคพิชิตพอดูว่า น่าจะเป็นมวยที่เดินปั้มตีเข่าดูว่าปลายๆนี้น่าจะมียุบมีย่นจึงให้เจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนนี้น่าจะใช้ลูกเจ็บคอยกันคอยโต้นี้เอาชนะได้ คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าหยกคีรี TN มวยไทย จะพบกับเจ้ามังกรบูมเด็กเซียน คู่นี้เจ้าหยกคีรี ต่อน้ำหนักให้เจ้าบูมเด็กเซียน 1 ปอนด์ก็คือ 119 ปอนด์ต่อ 120 ปอนด์ในคู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าหยกคีรี TN มวยไทยนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมืออาวุธที่หลากหลายมีหมัดมีศอก จังหวะเตะต่อยเหลี่ยมเชิงนี้ดีกว่า จังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่ง นอกได้ในดีน่าจะชนะเจ้ามังกรบูมเด็กเซียนที่ดูว่าเป็นมวยเตะหนักต่อยแรงเตะขาต่อยหมัดหนักแรงอาวุธนี้หนักแรงนับนอกได้ แต่ดูว่าถ้าไม่นับไม่นอกนี้น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเป็นมวยที่ไม่ชอบมวยเข่าคู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนี้น่าจะใช้ลูกเข่าล็อกลัดมาตีจังหวะฝีมือจังหวะ อาวุธที่ครบเครื่องหลากหลาย น่าจะเอาชนะได้มวยชอบ 80% นี้ชอบไปที่เจ้าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทย คู่ที่ 4 คู่เอกและมวยชอบ 90% นี้ ชอบไปที่เจ้า สอนธนงรถสวยจ่าเจตคู่ที่ 1